เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Monkey King Arena นะครับ ก็มี หลายๆคนนะครับ
Wanted is a great compliment.
บอกผมเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ว่าเห็นพี่เนี่ยดองของดองตั๋วสุ่มไว้เยอะมากๆนะครับ พี่เติมหนักหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามันเล่นยากหรือเปล่านะครับ เห็นพี่เล่นบ้างไม่เล่นบ้างเนี่ยทำไมพลังขึ้นไวจังนะครับ ผมก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยเป็นสายงบน้อยนะ ถ้าใครตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเป็นสายฟรีซะด้วยซ้ำนะครับ ในตรงนี้เนี่ยเกมนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาค่อนข้างใจป๋านะครับ แจกกันตั๋วสุ่มฟรีทุกวันอ่ะมันก็เลยไม่หนักผู้เล่นนะครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเล่นได้อย่างมีความสุขแล้วก็เวลาน้อยก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะสอนเพิ่มพลังแล้วกันว่ายังไงให้ได้เยอะๆสำหรับสายฟรีหรือสายงบน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีวิธีไหนบ้างนะ บอกแบบไม่กักเลยนะครับทำยังไงให้พลังไวขึ้น โอ เคครับสำหรับใครที่รอชมอยู่นะครับ
Suit and embrace your reincarnation with joy.
ขอกำลังใจคนละ1คอมเมนต์และคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาบอกให้นะครับสำหรับวิธีที่1เลยนะครับ ที่จะทำ ยังไงให้พลังเพิ่มไวที่สุดเนี่ยเข้ามาที่ตรงนี้ครับ
I hardly get myself understood.
สารานุกรมนะครับ นี่ขวามือบนที่เป็นรูปสมุดนะครับคลิกเข้า มาปุ๊บต้องขออภัยนิดนึงนะครับ
White Guard is in trouble.
เสียงนกที่บ้านดังหน่อย <laughs> นี่เลยครับแล้วให้เราเนี่ยมาที่แกลเลอรี่ขุนพลเทพนะครับปุ๊บเนี่ยนะครับไอ้ตรงพวกนี้เนี่ยเราจะได้จากการที่เวลาสุ่มได้ตัวละครใหม่ๆ หรือตัวละครที่เรายังไม่เคยได้มาก่อนเนี่ยและทำการกดเข้ามาเปิดใช้งานนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะบวกพลังเยอะมากๆ บางทีเนี่ยบวกหลายแสนเลยนะครับ ยิ่งตัวระดับสูงหรือตัวที่เราใช้ปั้นอยู่นะครับ เห็นไหมอย่างบางตัวเนี่ยก็บวกทั้งกลุ่ม HP บวก 8% กายภาพป้องกันโจมตีบวก 8% อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วคิดดูเนี่ยมันมีอยู่ทั้งสิ้น 4 เผ่า 4 ทีม 4 สายอาชีพเลยนะครับ แล้วเกมนี้เนี่ยได้จากการสุ่มใช่ไหมไอ้พวกที่มาปลดสัมพันธ์ตัวละครในแกลเลอรี่ตรงนี้นะครับการสุ่มเนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยครับทุกวันเนี่ยเขาจะแจกตั๋วสุ่มวันละ10 ใบเราเนี่ยสามารถเข้ามาสุ่มได้นะครับ แล้วก็ทุกๆ 20-30 ครั้งเนี่ยแหละเขาจะทำการการันตีขุนพลส้มขึ้นไปแน่นอนอีก1ตัวนะครับเนี่ยอย่างสมมติเราได้ตัวใหม่ที่เรายังไม่เคยได้เนี่ยเราก็มาปลดในสารานุกรมเนี่ยก็จะได้พลังเพิ่มอีกเท่าตัวนะครับเป็นแสนเลยนะครับเห็นไหมคุ้มมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ไม่ได้หายากเลยนะเพราะตั๋วสุ่มก็มีให้ฟรีนะครับไม่ต้องกลัวว่า จะไม่ได้นะครับส่วนวิธีที่2นะครับที่เราจะทำให้พลังเพิ่มไวขึ้นเนี่ยเราจะได้จากการที่อัพขั้นเซียนตรงนี้ครับนี่ขวามือบนที่เป็นรูปดอกไม้นะครับคลิกเข้ามาปุ๊บแล้วมาที่ขั้นเซียนนะครับในส่วนของการอัพขั้นเซียนเนี่ยผมได้ทำอธิบายบอกไว้แล้วคลิปก่อนๆวิธีอัพนะครับเห็นไหมพลังต่อสู้เงื่อนไขนะครับที่กำหนดเนี่ยเราก็ต้องใช้
White Guard is in trouble He's just a loose cannon. I'm the master of the underworld and the manager of life dead.
บันทึก เดินทางป้ายเซียนทองนะครับป้ายเซียนทองได้จากไหนแล้วก็คลิกที่รูปบวกเลยครับส่วนมากเนี่ยก็จะได้จากการประมูลร้านค้าสำนักนะ
Want to visit my uncle.
ครับกิจกรรมผู้นำตอบคำถามอะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามารับได้เลยนะครับก็จะได้ป้ายเซียนทอง
But it's okay.
Please don't cut in line,
ยิ่งระดับชั้นสูงขึ้น เนี่ยป้ายเซียนก็
or I'll have to call the guards.
จะยิ่งหายากขึ้นแล้วก็จะยิ่งแพงขึ้นนะครับอย่างไอ้ขั้นแรกเนี่ยน่าจะเป็นป้ายสีเขียวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนี่ยก็จะทำการบวกพลังอีกเพียบเลยนะครับเงื่อนไขเข้ารอบเนี่ย
Love and hatred. Life.
CP ถึง
Such aged here every day.
8,000K อะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้ส่วนวิธีต่อไปนะครับที่จะทำให้พลังเพิ่มขึ้น
Guard is in trouble again? She's just a loose cannon.
ก็จะ เป็นพวกพลังเวทนะครับเนี่ยครับคลิกเข้ามาที่รูปดอกไม้เหมือนเดิมนะครับแล้วมาที่พลังเวทพลังเวทพวกนี้เนี่ยก็คือการที่เป็นเหมือน
The heroic posture of the
skill ท่าไม้ตายเสริมนะครับที่จะให้ใส่ตัวละครเห็นไหมอย่างสมมติตัวนี้ราชาเจดีสวรรค์นะครับคือเราต้องมีเศษตัวละครเนี่ยครบ80เศษนะครับแล้วก็เศษสีส้มเนี่ยตัวอะไรก็ได้ให้ครบ320เนี่ยแล้วก็แปะแปะแปะรวมกันให้ครบ320นะครับรวมทั้งหมดเนี่ยแล้วกดศึกษาก็จะได้เป็น skill เวทขึ้นมาอย่างตัวนี้เนี่ยพอเราไปใส่ตัวไหนก็ได้ในทีมเรานะครับมันจะได้ skill ตรงนี้มาก็คือหลังได้รับการโจมตีมีโอกาส 35% เข้าสู่สถานะมึนอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าตัวนี้เมื่อถูกโจมตีทุกการมีโจมตี combo เนี่ย1แต้มจะเพิ่มเลี่ยง damage อะไรประมาณนี้นะครับอย่างสมมุติเหยียนเจี้ยนผมเนี่ยเห็นไหม ผมใส่ skill ของหนูขาวขึ้นมานะครับแล้ว skill หนูขาวเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างก็คือเมื่อผู้พกอยู่ในสนามนะเพิ่มเลี่ยง damage ให้ขุนพลเทพหญิงฝ่ายเรา 10% นะครับจริงๆเนี่ยอันนี้ใส่หูหญิงกระดูกขาวก็ได้นะครับแต่ว่าผมเอามาใส่พลางๆมาก่อนเพื่อเพิ่ม damage ไปในตัวด้วยนะครับอันนี้เนี่ยนอกจากเราจะได้ skill เสริมเท่านั้นยังไม่พอนะครับเราจะได้พลังโจมตี CP ทั้งทีมอีกด้วยนะครับเวลาใส่ตัวละครเนี่ยจะทำให้ CP ของตัวละครนั้นๆที่เราใส่เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากๆนะครับเนี่ยซึ่งผมใส่ได้อีกหนึ่ง skill นะแต่ตัวอื่นๆก็ใส่รวมๆไปแล้วนะครับอย่างนางมารพันกรตัวนี้นะครับผมก็ใส่ของหูหญิงกระดูกขาวนะครับอัญเชิญกระดูกขาวมาแทนที่อะไรประมาณนี้นะครับเมื่อเวลานางมารพันกรตายอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะมากๆส่วนวิธีต่อไปนะครับวิธีที่ 4 ที่เราจะได้พลังนะครับก็คือได้จากการ์ดรอบรู้นะครับมาที่เดิมเลยดอกไม้แล้วมาที่การ์ดรอบรู้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือน
Long time.
การเปลี่ยน skill ตัวละครหลักหรือเปลี่ยนอวตารตัวละครหลักซึ่งตรงนี้ผมทำสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างปกติเนี่ยถ้าผมเล่นสายนรกใช่ไหมมันก็จะเป็นตัวหลักคือตัวนี้ก็จะเป็นเน้นสร้าง damage อะไรอย่างนี้นะครับแต่พอผมเปลี่ยนเป็นการ์ดนางพายปุ๊บจะเปลี่ยน skill เป็นพวกรักษานะครับฝ่ายเราหรือเปลี่ยนเป็นนางแพรไหมเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage เหมือนกันนะครับเพิ่มโจมตีอะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยน skin ตัวละครดูผมเปลี่ยนกลับไปตัวเดิมนะครับปุ๊บเห็นไหมพลังหายไป 1,000 กว่า K เลยนะครับแต่พอเปลี่ยนเป็นการ์ดนางพายปุ๊บนี่ครับพลังเพิ่มมาอันนี้เนี่ย ยิ่งเรามีของอัพเยอะๆหรืออะไรพวกนี้นะครับหรืออัพดาวหรือนู่นนี่นั่นเนี่ยเวลาเปลี่ยนเนี่ยนอกจาก skill นอกจากรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยเราจะได้พลังมาด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีอาจจะไม่ได้เยอะเท่าวิธีอื่นๆแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนวิธีต่อไปนะครับที่เราจะได้เนี่ยก็คือได้จากเทพอสูรนะครับเทพอสูรเนี่ยก็คืออันนี้ครับนี่เห็นไหมเป็นเหมือนคล้ายๆสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเทพอัญเชิญแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ที่ค่อนข้างแตกต่างกันออกไปนะแล้วก็ได้พวกโบนัสโจมตี HP อะไรต่างๆด้วยนะครับเนี่ยเขาจะมี skill เสริมให้นะครับสร้าง damage เวทใส่ศัตรูแถวหน้าอะไรประมาณนี้ส่วนเราหาได้จากไหนนะครับก็จะได้จากพวกลงดันต่างๆนะครับเนี่ยของแดนรับเทพอสูรเราไปซื้อกล่องซื้ออะไรพวกนี้หรือได้จากพวกกิจกรรมต่างๆที่มีเปิดให้สุ่มนะครับวิธีต่อไปเนี่ยที่จะเพิ่มค่า CP นะครับเราจะได้จากวิญญาณนี่เลยครับวิญญาณนี้ก็เล่นง่ายมากๆนะครับคลิกคลิกคลิกตามตามตามไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเราสามารถดูที่ข้อมูลได้นะวิญญาณอันนี้ทั้งกลุ่มบวกเพิ่ม HP เท่าไหร่ ทำลายกลุ่มเซียนถ้าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทำลายสายปราดนะครับอันนี้ทำลายสายนรกอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยเราก็อย่าลืมมากดในส่วนของพวกวิญญาณด้วยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะวิธีต่อไปนะครับที่จะได้พลังเราจะได้จากบ้านบ้านเนี่ยอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเก็บทุกวันเนี่ยผมบอกเลยว่าได้เยอะมากนะครับเนี่ยเราก็แค่ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงปลาคาร์ฟรับลูกท้ออะไรอย่างนี้นะครับให้มันครบกำหนดแล้วเราก็จะสามารถสร้างของพวกนี้ได้แล้วก็มากดสร้างนะครับหรือว่าพวกเพิ่มค่าความชอบต่างๆเนี่ยก็บวก status เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าช่วยได้นิดนึงแต่ว่าถ้าอัพหลายๆขั้นเนี่ยเพิ่มเยอะแน่นอนนะครับส่วนวิธีต่อไปเข้ามาที่ขบวนรบตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังที่ค่อนข้างเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับก็คือการอัพโดยรวมนั่นแหละเนี่ยพวกอัพเลเวลต่างๆนะครับพัฒนาตัวละครเนี่ยเราก็หาของหาอะไรจากดันต่างๆไม่รู้อันไหนก็ลองมาคลิกดูนะครับอัพดาวนะครับนอกจากพลังเวทแล้วเนี่ยชิ้นส่วนที่จะสามารถใช้ได้ก็คือเอามาใช้ในการอัพดาวนะครับสุ่ม อัปเกรด skill ของตัวเรานะครับแต่ผมแนะนำช่วงแรกๆอย่าเพิ่งอัพนะไม่งั้นเสียของฟรีให้ไปทำพลังเวทก่อนนะครับใส่ให้ตัวเราพลังเยอะๆกว่าแล้วก็พวกของประจำตัวเนี่ยเราก็ลองดูนะว่าเราเหมาะกับเซตไหนอะไรยังไงเราเล่นสายไหนอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำสอนอีกทีนึงนะครับสำหรับการใส่ของประจำตัวของแต่ละคนแล้วก็จะเป็นพวกดวงชะตานะครับเนี่ยอย่างดวงชะตาเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนพลังเวทนะครับก็คือเราไปซื้อในร้านค้าไอ้ดวงชะตาเนี่ยผมสอนไปแล้วเรื่องดวงชะตานะครับเราไปซื้อในร้านค้าที่ผมเคยสอนไว้นะครับแล้วก็ดูว่าเราอยากให้ตัวนี้เป็นสายไหนอยากให้ damage คีแรงขึ้นแล้วก็ใส่ของผีล้านผัวอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าตัวอื่นเนี่ยอยากให้เพิ่มโทสะแล้วก็ใส่เป็นเซตของยายมึงอะไรประมาณนี้นะครับก็คือมันใส่รวมใส่ปนกันได้หมดแล้วแต่ว่าเราอยากได้ status ของตัวไหนเข้ามาร่วมนะครับส่วนวิธีต่อไป ที่เราจะได้นะครับก็คือได้จากขบวนรบเหมือนเดิมเนี่ยครับแต่เข้ามาที่จัดการขบวนแล้วมาที่กองทัพเสริมนะครับกองทัพเสริมเนี่ยจะเป็นเหมือนการผูกค่าพัฒนาการก็คือแค่เราใส่ตัวไปเฉยๆแหละที่ว่ามันต้องการผูกกับตัวอะไรนะครับอย่างหนูขาวเนี่ยผมจำไม่ผิดนี่น่าจะผูกกับ หูหยินเยเมิ่งหรือตัวอะไรสักอย่างเนี่ยนี่เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านี่หูหยินเนี่ยผูกกับหนูขาวนะเห็นไหมหนูขาวลงทีมด้วยกันจะเปิดใช้ได้เพิ่มพลังโจมตี 12% นะครับแต่ในทีมผมไม่มีหนูขาวนะก็เลยต้องเอามาใส่ในกองทัพเสริมนะครับก็จะช่วยบวกพลังเพิ่มอีก 12% ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆในส่วนตรงนี้นะเห็นไหมแค่นี้เองพลังก็เพิ่มแบบสุดๆแล้วนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับการเพิ่มพลังโจมตีนะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับมือใหม่หัดเล่นนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยอยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ